ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซื้อมาจากบขสอำเภอสว่างแดนดิน แม่ซื้อมานะคะ ได้เยอะเยอะทุกคนดูมากินด้วยกันค่ะ อร่อย อยู่บขสอำเภอสว่างแดนดินค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้น่ะ ได้เยอะมากเลย แม่เพิ่นไปซื้ออยู่บขสอำเภอสว่างแดนดินค่ะ เพิ่นให้เส้นมาลวกเอง ถั่วงอก เนื้อ เยอะ เยอะมากเลยค่ะ ก็แกมผักนะคะ เพราะว่าผักนี่มีประโยชน์นะคะทุกคน เป็นคนที่ชอบกินผักกินพวกเส้นนี่มากเลย มามาทานด้วยกันค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวมากันนะคะพี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวมาลวกเอาเพิ่นให้เส้นมาลวกเอา เราจะเฮาสิเอาล่ะ แม่เพิ่นเอามาลวกให้ เอามาให้เหมือนมาลวกอะหลายแฮงต้องกินต้องเผ็ดถั่วงอกนะคะมากินนำกันนะจ้าพี่น้อง